ในป่าเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ข่อยอยู่ในป่านี่เนี่ยป่ากฐินบ่ นี่ข่อยมาเฮ็ดธุระในป่าค่ะมื้อนี้ <laughs> กฐินเนี่ยต้นใต้ต้นกฐินนี่แหละค่ะนี่ มีแต่ป่าได้หมองเนี่ย มันมีต้นมะละกอพ่อพี่น้อง มีมะละกอด้วยเดี๋ยวให้เบิ่ง เห็นบ่เห็นมะละกอบ่ เนินมะละกอ ที่ที่อันเอามะละกอไปตำส้มพี่น้อง เนี่ยของบ้านเพิ่นดอก <laughs> อยู่ข้างหัวนะ <laughs> กฐินก็ แห้งแล้วลูกแห้งลูกยังมีแล้วค่ะนะกฐินก็ได้ มีลูกแห้งพร้อม ไปเบิ่งมะละกอใกล้ๆพี่น้องไปเบิ่งมะละกอ ถ่าโชเฟอร์ค่ะ โชเฟอร์ยังบ่มา ทักทายกับพี่น้องกันเด้อวันนี้มาเฮ็ดธุระ จะกลับบ้านแล้วค่ะแต่ว่าโชเฟอร์บ่ทันมาก็เลย มาถ่ายคลิปในป่าก่อน <laughs> แดดฮ้อนพี่น้องแดดฮ้อน โชเฟอร์กำลังเดินมาค่ะรอแป๊บนึงค่ะ มื้อนี้ฮ้อนค่ะนี่มื้อนี้แดดฮ้อนมื้อนี้มองที่อยู่นี่ มีมะละกอพร้อมนี่พี่น้องได้ยินเสียงนกบ่โอ้ย ต้นกฐิน กฐินมันแห้งหมดแล้วนะคะ กฐินแห้งหมดแล้วพี่น้องเนี่ยต้นกฐิน เป็นแต่เอาข้าวมากินดีแท้เอาเอาส้มตำมากินดีแท้ค่ะเนี่ย ปูสาดปูเสื้อลงแล้วก็เอาส้มตำมากินเนาะ ดีเลยค่ะเนี่ย นี่เบิ้งนี่มีป้าดีนะพี่น้องค่ะเนี่ย เบิ้งมีแต่ป้าอย่างนั่นน่ะ <laughs> โอ้ยอย่ามานั่งอย่างนี้มันมันเย็น อาศัยว่าใต้ใต้ร่มไม้เนาะค่ะ เย็นดีพี่น้อง ต้นกฐินค่ะเนี่ยป้ายดีพี่น้อง ไม่ได้นั่นเด้อ นี่ดู ป่าจริง มีต้นกฐินมีป่า ป่าหญ้า นี่หญ้าอย่างยากขุน อันนี้เป็นต้นอย่างนึงแต่ว่ามะละกอพี่น้องจะเห็นมะละกอป่ะ เมื่อเยอะๆเห็นบ่โอ้ย เห็นบ่มันเห็นมะละกอเห็นบ่พี่น้อง แม่นบ่ ย่างไปบ่ได้ยามาหก นี่เดี๋ยวที่ไปเอามะละกอไปตำส้มพี่น้อง ไปโชเฟอร์มาแล้วค่ะ โชเฟอร์จะถึงรถแล้วพี่น้องจ้า ไปกลับบ้านค่ะ มานั่งรอโชเฟอร์ในป่ากฐินค่ะ ป่ากฐินป่าหญ้า มาเฮ็ดธุระ ทำธุระภารกิจเสร็จแล้ว กลับบ้านแล้วไปแล้วจ้า บาย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ <laughs> พาเขาป่าได้หมด